ตัวถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเจ้าเปาจะหาตัวที่มารวมร่างกันแล้วได้เป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่า <laughs> มี คาปูชิโน่เอสซาซิโน่นะครับ มีชิมเปนซีบานานินี มีทาราเล่ทาราล่ามีตัวนี้ชื่อ วีดัดสวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> หาอะไร
สวัสดีอะไรนะ
ใช่มันเป็นคำผวนไงสวีดัดสวัสดีครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย <laughs> หาเลยเหรอ เจ้าเปางงครับคุณพ่อพูดสวีดัดสวัสดีครับโอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวครับเป็น Italian Brainrot ที่มันรวมร่างกันครับเพื่อนๆมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับซึ่งเป็นตัวที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับยังไม่ได้รีวิวมาก่อนครับตัวแรกก็คือ
ชื่อ
ตื้อดือดือตื้อดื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 อ
ฮะบางระจันเหรอ
ฮะ <laughs> หาอีกแล้วเหรอ โอเคครับไม่ใช่บางระจันครับตัวนี้ก็คือเดี๋ยวให้เจ้าเปาอธิบายก่อนครับว่าตัวนี้เกิดจากตัวอะไรที่มันรวมร่างกันบ้างครับ โอเคเจ้าเปาจะบอกว่า
พูดผิด
ตัวนี้ครับได้มาจากการรวมร่างของใครกันบ้างครับตัวแรกก็คือปูชิโนแอสซาซิโนใช่ไหม แล้วก็ตาลาเลตาลาลา
ทำไมสีเหลืองเหมือนชิมแพนนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีชิมเปนซีบานานินี
แล้วก็มีตุ่มๆ
แล้วก็มีทุงทุงทุงเอ้าแล้วไอ้ค้อนสีทองนี่ของตัวอะไรอ่ะค้อนสีเงินน่ะ
มันไม่ได้เราเคยดีด้วยไม่ใช่เหรอ
มัน อ๋อใช่ใช่ใช่ก็คือของบอมบาดิโดใช่ไหมที่มันเป็นลูกกระสุนปืนที่ห้อยที่ท้องอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะเนี้ย
อ๋อเจ้าปอบอกว่านี่เป็นลูกระเบิดของมันเนี่ยครับเพื่อนๆ
ดูกี่อ่ะ
อ๋อโอเคอันนี้คือตัวแรกนะครับ
อันนี้ก็อันนี้ของมีอันนี้ของมีเดียว
ตัวถัดไปครับ คราวนี้เดี๋ยวตัวที่สองจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เจ้าเปาไปเลือกมาว่าใครที่รวมร่างกันแล้วได้ตัวนี้บ้างครับ
ตรงมีเยอะมากเลย ง่ายมาก 3 ตัวเอง
มาแล้วสามตัวเลยเหรอ โอเคครับ
มัน เหมือนกันอะตัวนี้
อ้าวตัวนี้คล้ายๆกันเนี่ยคล้ายๆกันจริงด้วย
อันเดียวกันแหละ
อ๋อแต่ว่า หน้ามันไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหม
อันเดียวกันแหละแต่
อ๋อ
แค่ขาดไอโอกาเลโอกาลาเนี่ยไอ้มา
ไอปลาโลมานี่ชื่อโอกาเลโอกาลาเหรอ
มันหนูไม่รู้ว่าตัวไหนโอกาเลโอกาลาหรือตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย
นี่ตัวนี้ป่ะโอกาเลโอกาลา
นี่มันทาราเล่
อ้าวโถเอ้ย โอเคตัวที่สองเจ้าปาบอกว่าเป็นการรวมร่างกันระหว่างทุงทุงทุง ชิมเปนซี บอมบาดิโดคอโคดิโดคือรวมร่างตัวที่สองไปแล้วครับอีกหนึ่งตัวที่เราได้เป็นตัวใหม่มาเจ้าเปาคือ
แล้วก็โอกาเลโล
เลือกมาครับว่าตัวนี้เกิดจากการผสมอะไรบ้างนะครับ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ
ตัวของปรึปาตาปิมอ่ะเห็นเป็นตัวไหมของปรึปาตาปิม
อ๋อเป็นตัวของปรึปปะปิมนะครับ
แล้วก็คาปูชิโนอาซาซิโนแล้วก็
แล้ว <laughs> เยอะแล้วสี่ตัวแล้วเพื่อนๆมีทาราเล่ด้วยเหรอ
มีทาราเล่ทาราล่า
เฮ้ย โอ้โหคือตัวเนี้ยรวมกันเยอะมากครับก็จะมีทุงทุงทุงนะครับมี คาปูชิโน่เอสซาซิโน่นะครับมีชิมเปนซีบานานินี มีทาราเล่ทาราล่ามีตัวนี้ชื่อ อะไรนะ <laughs> พอลืม แล้วก็มีราทปิมอีกหนึ่งตัวครับมารวม เดี๋ยวมาอีกแล้วอันนี้เพื่อนๆจำได้ไหมไอ้สองตัวนี้มันขี่ด้วยกันมาทุกภาคเลย ไปดูตัวรวมอื่นๆกันที่เจ้าเปามีครับว่า
ตัวนี้ไม่มีอ่ะ
ตัวนี้คือเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยสิว่ามันเกิดจากตัวอะไรรวมกันคือมันเป็นหมูมีกล้ามมีหลังเต่ามีปีกมีปืน งงอ้าวไอ้สองตัวอ้วนมาอีกแล้วครับเพื่อนๆปล่อยไว้ไม่ได้เลยว่างๆทีไรนี่จะต้องเดินมาเที่ยวหน้ากล้องตลอดพาตัวใหม่มาด้วยครับอันนี้ก็เป็นตัวที่รวมร่างกันเหมือนกันครับอันนี้เป็นตัวอะไรบ้างอะเจ้าเปาตัวถัดไปนี่เดี๋ยวเจ้าเปาจะหาตัวที่มารวมร่างกันแล้วได้เป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่า <laughs> จะต้องขี่ไปตลอดเฮ้ยครบแล้วมีแค่นี้หรอ
ยัง
นี่ก็จะมี ลีลีลีลาลีลานะครับทาราเล่ทาราล่าแล้วก็มีตัวนี้วัวอวกาศ แล้วก็ฮิปโปกระบองเพชรนะครับรวมร่างกันเป็นตัวนี้อันนั้นก็ขี่เจ็ตสกีผ่านไปไม่ใช่เอ้ย อ่ะโอเคครับตอนนี้ พอตื้อ <laughs> อยากไม่จบตื้อดื้อยังไม่จบครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาตื้อดื้อไปก่อนนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งตัวครับที่เรายังไม่รวมร่างครับอันนี้ตัวนี้เหมือนกันเราเอาออกไปก่อน นี่ตัวใหม่เดี๋ยวดูนะเจ้าเปาเอาตัวอะไรมาเอาไม่ใช่ นี่เจ้าเปาหยิบมาครับโอกาเล่นะครับแล้วก็มี ลีลีลีลาลีลานะครับอ๋อไอตัวบาร่ามันไปพาตัวที่มันรวมร่างมาครับเพื่อนๆตามมาด้วยทาราเล่ทาราล่าโอ้โหนี่4ตัวแล้วนะครบไหมยัง ครบไหมครบไหม
ทูดีแมวเราทูดีชีนะมันต้องเป็นตัวกุ้งแต่หนูไม่มี
อ๋อ
มันเป็นแมวที่เป็นกุ้ง
อ๋อนี่คือเราไม่มีนะตัวที่เป็นกุ้งเนี่ยเพื่อนๆ อ้าวแล้วตัวที่เป็นนาฬิกามีไหม
ไม่มีอ่ะ
อ๋อโอ้นี่พอเพิ่งเห็นว่ามีทาราเล่อยู่ตรงนี้นี่ตรงล้อเนี่ย
มีขาไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยหนูก็เลยเอามาให้
อ๋อ ได้มาจากการรวมกันของลีลีลีลาลีลาครับ แล้วก็โอกาเล่นะครับ ทาราเล่ทาราลา แล้วก็ทุงทุงทุงแล้วก็หมู มะพร้าวไม่ใช่นี่มันคาปิบาร่าปะโถเอ้ย โอเคครับวันนี้เราก็เอาตัวรวมร่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันรวมร่างมาจากอะไรนะครับเพื่อเจ้าเปาจะได้พูดว่า
ทุกคนรู้ไหมทำไม ได้อิตาเลียนแบลอตบอทพวกเนี้ย
ทำไง โอ้โห เจ้าเปาเอาอิตาเลียนเบลอตมากองอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ
แล้วมาเจออีก EP ต่อไป
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
เดี๋ยวค่อยไปบอกตอน EP ต่อไปเลย
โอเคครับบ๊ายบาย